ด้วยมีการติดต่อใช่
ค้าขาย เลยมีชาวต่างชาติจากทุกสารทิศ
ใช่
ทั่วเอเชียเนี่ยเดินทางมาที่
ใช่ใช่
เชียงแสนมาก
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
พี่ต่อครับ
ครับ
สำหรับการดูพุทธลักษณะนะครับของพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนที่เป็นสิงห์หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วิธีการดู
จาก
อย่างไร
อย่างไรใช่ไหมฮะ
ให้ดูอย่างชัดเจนว่าเป็นสิงห์หนึ่งครับ
ได้ครับก็อย่างที่เคยกล่าว ยายในหนังสือต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือศึกษาและสะสมหนังสือคมชัดลึกก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ของการดูพระ จะไล่เรียงตั้งแต่ บน
ครับผมขออนุญาตนะครับหยิบให้คุณผู้ชมดูครับ
ลงล่าง ได้ครับ อย่างสมมติว่าให้น้องถือดูนะ
ครับ
จะดูเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับดูคร่าวๆนะครับเอาเป็น วิทยาการ เชียงแสนสิงห์หนึ่งจะดูจากพระเกศครับพระเกศเชียงแสนสิงห์หนึ่งจะเป็นพระเกศตุ่ม นะครับ แล้วก็มวยผมนี่จะเป็นแบบก้นหอยถ้าดูดีๆใกล้ๆแต่ว่าองค์นี้จะค่อนข้างจะไซส์เล็กหน่อย
ครับ
ก้นหอยจะไม่ค่อยเด่นชัดถ้าเป็นองค์โตๆแล้วหว่างเก้านิ้วขึ้นไปถึงสิบเจ็ดนิ้วขึ้นไปพวกนี้ จะเป็นก้นหอยเลยเคยเห็นก้นหอยไหมก้นหอยมันจะเป็นกลมๆอ่าพระใช่แหลมๆครับนั่นเรียกก้นหอย
จะเห็นชัดครับผม ครับ ครับเป็นขดๆแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแหลมๆนะครับ ครับ องค์นี้ก็ยังดูยังดูเป็นลักษณะเป็นก้นหอยอยู่
ยังดูดีครับครับพระโขนงนะครับพระโขนงก็คือคิ้วเนี่ย คิ้วเขาจะโด่งนะโด่งมารับกับสัน สันของจมูกนะจมูกพระจะสันตาส่วนใหญ่แล้วตาสิงห์หนึ่งเนี่ยจะเป็นตาเนื้อ
ครับ
ตาเนื้อครับ
ตาเนื้อนี่หมายถึงว่ายังไงครับ
ตาเนื้อหมายถึงว่าเขาจะหล่อหล่อมาเลยโดยไม่ต้องฝังมุก ครับไม่ต้องฝังมุกเป็นตาเนื้อปูดๆขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับเป็นตาเนื้อแต่องค์นี้น่าจะเป็นตาตาฝังตานิดเดียวความจริงแล้วส่วนใหญ่จะเป็นตาเนื้อสิงห์หนึ่ง
ครับ
ส่วนที่สองก็ดูใบหูใบหูยาวจะไม่จรดบ่านะครับ จะไม่จดบ่า คือพระพม่าที่ไม่ต่างกับเราอย่างก็คือพระพม่าเขาพระกันเขาเนี่ยจะจดบ่า
ครับ
ครับผมขอเปาเป็นของเราปุ๊บเนี่ยพระกันจะไม่จดบ่าครับ ขั้นที่สามมาดูพระโอษฐ์ เชียงแสนสิงห์หนึ่งนี่พระโอษฐ์จะยิ้มยิ้มค่อนข้างยิ้มคลายเครียดหน่อยคลายเครียดเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยนั้นก็ไม่ได้มีการลบราฆ่าฟันนะ การสร้างพระจึงออกมาพระค่อนข้างพระทางเหนือนี่ค่อนข้างสวยเป็นพระที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเมืองสงบครับ
ครับเป็น เมืองสงบนะครับ ครับ
ดูจากสรีระรูปพระแล้วน่าจะ มีความเป็นอยู่ที่ดีนะก็มีอ้วนน้วนสมบูรณ์หน่อยนะครับแล้วสังคติก็จะเหนือพระถันหรือราวนม
ครับ
หรือก็ไม่ก็พอดีราวนมครับนี่คือสิงห์หนึ่ง ส่วนพระกันด้านซ้ายพระพักตร์นี่วางหน้าตักครับ วางที่หน้าตัก ส่วนขาเนี่ยสองข้างจะเป็นแบบว่าเป็นสมาธิขัดเพชรแต่สิงห์หนึ่งสมาธิขัดลาภก็มีแต่นักวิชาการโดยทั่วไปที่เขียนเขาเขียนว่า
ครับ
พระสิงห์หนึ่งที่ขัดเพชรจะมาก่อนพระสิงห์หนึ่งที่ขัดลาภ เพราะเขาบอกว่าพระสิงห์หนึ่งที่ขัดลาภหรือพระขัดลาภหมายถึงพระเชียงแสนสิงห์สามเนี่ยหรือพระเขาเขาบอกว่ามารุ่นหลังมามารุ่นเดียวกับพวกลังกาวง
ครับ
เดี๋ยวเซตต่อไปจะอธิบายเรื่องสิงห์สามและมีส่วนผสมของลังกาวงด้วยแต่ตอนนี้เราจะพูดถึงพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
ครับ
การมือวางมือด้านขวานะครับพระกรท่านพระพักท่านจะวางที่ พวกที่เข่านะครับ
ครับ
ที่เข่า แล้วมีชายผ้าชายผ้าสังกติครับเนี่ยสวยบางองค์ที่เล่นที่เล่นมากๆเล่นจัดๆนะครับตรงสังกติท่อนบนเนี่ยจะเล่นเป็นเขี้ยวตะขาบเลยครับ ภาษาเซียนเขาเรียกว่าเขี้ยวตะขาบ
ครับ
แต่องค์นี้จะเป็นเขี้ยวเขาเรียกหางแซงแซว
ครับ
ก็จะมีถึงสองลักษณะ
เขี้ยวตะขาบมีลักษณะเป็นไงครับ
เป็นเหมือนตะขาบมันมันจะอย่างเงี้ยมันจะงุ้มเข้าถูกต้องครับ
คือเขาก็จะงุ้มเข้ามาใช่ไหมคือจะไม่เป็นแฉก
จะไม่แฉกอันนี้เขาเรียกหางแซงแซว
ครับผม ครับ
อ่าจะเป็นแบบตรงๆหางแซงแซวนะ
ครับ
อันที่สองจะเป็นเขี้ยวตะขาบ
ครับ
และสิงห์หนึ่งบางองค์ก็จะมีบัวคว่ำบัวหงายด้วยแล้วก็จะมีเม็ดบัวขึ้นข้างบนแต่องค์ที่นำมาเสนอนี่เป็นฐานเขียง ครับเพราะบางองค์ก็มีฉลุมีเจาะมีฉลุก็มีนะ
ครับ
มีฉลุก็มี
ครับ
อ่านี่คือด้านหน้า
จริงๆแล้วรายละเอียดต่างๆก็มีส่วนที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นฐานแต่สิ่งหนึ่ง่ที่เหมือนกันของสิ่งหนึ่งคือสังคติถูกไหมฮะ
ใช สังกติแล้วก็ขัดเพชร
ครับผม
อ่าเพราะสิงห์หนึ่งจะต้องต้องขัดเพชร
ครับ
ขัดเพชรแล้วก็นั่นสิงห์หนึ่งที่เรียก ต้องสังกติเนี่ยแหละ
ครับผม
คือเป็นตัวบ่งชี้เลย
หากคุณผู้ชม
ครับ
สังเกตนะจุดแรกมองไปที่สังคติก่อนเลย
มองที่สังกติก่อนเลยครับถ้าสังกติเนี่ยเป็นสังกติที่สั้นอยู่ตรงนี้ก็เรียกสิงห์หนึ่งครับ
ครับผม ครับ ทางด้านหลังแล้วครับพี่ต่อครับ
ด้านหลังครับสังกติจะยาวจรด จรดนี้เลยครับ
นะครับ ตรงตรงเกือบเกือบถึงฐานเลยนะครับครับผม
จ รดปลาย กับถึงฐานครับกับถึงฐาน
ครับ
ครับ
เท่านี้เองนะครับด้านหลังมีเท่านี้
กับจนฐานครับด้านหลังแล้วก็ จะให้ดูดินด้วยครับดินของสมัยเชียงแสนเนี่ยจะเป็นดินเนี่ยค่อนข้างมีแกบด้านใน
ครับผม
แกบด้านในครับเป็นดำแกบแดง ครับผม
ครับ
โลหะก็จะมีเขียว
แกลบนี่ใส่ไว้เพื่ออะไรครับ
แกบนี้เป็นดินหุ่นเวลาการสร้างพระเนี่ยต้องมีดินหุ่นครับประกอบกัน
ครับครับ ครับ ครับ สำหรับองค์องค์นี้ความสวยงามนี่
ความสวยงามองค์นี้ก็จัดว่าสวยแล้วก็จัดว่าเป็นพระที่
ครับ
ค่อนข้างจัดเหมือนกันอายุอานามก็ต้องมีแปดร้อยปีขึ้น
ครับผม
แปดร้อยปีขึ้น ก็ส่วนผสมท่านก็คงจะเป็นนาคแล้ว
ครับ แล้วก็ยังมีความแตกต่างนะครับที่ที่พี่ต่อทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้
ครับครับ
นะครับ ในส่วนของฐาน
อ่านี่ก็แบบที่แล้วแต่ช่างสิงห์หนึ่งเหมือนกัน
นะครับ สิงห์หนึ่งเหมือนกันนะครับอ่าองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะครับ
องค์นี้เป็นองค์ใหญ่ครับเห็นไหมมีบัวบัวหงายแล้วจะมีเม็ดบัวขึ้นไปคือเป็นเม็ด
ครับ
เป็นก้านบัวก้านเม็ดบัวแล้วก็จะมีบัวเขาเรียกอันนี้เขาเรียกบัวเล็บช้างองค์นี้พิเศษอยู่ด้วยก็ที่ฐานก็จะมีเจาะเขาเรียกช่อง
ครับ
ช่องลายบางคนก็เรียกช่องประแจจีน
ครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ศิลปะของช่าง
ครับ แล้วแต่ศิลปะของช่างครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันที่พี่ต่อกล่าวไว้ก็คือ
ก็คือพุทธลักษณะช่างทำขัดเพชรมือวางสังกติสั้นถูกต้องแล้วเม็ดเป็นก้นหอยแล้วก็เกศเป็นเกศตุ้มครับนี่เขาเรียกสิงห์หนึ่ง
นั่งสมาธิขัดเพชร นะครับ และสังคติ ครับ ครับ
ครับโดยทั่วไป
ความความนิยมที่ที่ในหมู่นักสะสม
ครับ ความนิยมที่ ครับผม
พระเครื่องพระบูชาเนี่ยนะครับนิยมเป็นสิงห์สิงห์ไหนครับ
ครับนิยม สิงห์หนึ่งนี้นิยมนิยมสุดถือว่าเก่ากว่าเพื่อน
ครับ ครับ
ครับนิยมที่สุดก็คือสิงห์หนึ่ง
ครับ
ขนาดต่อขนาดด้วยกันแล้วสิงห์หนึ่งจะแพงกว่าจะมีราคาค่างวดและมีการเล่นหาของนักนิยมสะสมพระเครื่องเนี่ยมากกว่าสิงห์สองสิงห์สาม
ครับ
ครับ
ปัจจุบันราคาค่านิยมของ
รา